นี่นะคะ เสร็จแล้ว แกงส้มแบบบ้านๆ แกงส้มสะเดาดินใส่ปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ล้างปลาช่อนให้สะอาดนะคะ เอาเกลือขัด เกลือขัดให้สะอาด วันนี้จะเป็นเมนูแบบบ้านๆ นะคะ บ้านๆ แบบทางเหนือ ที่เหนือเขาเคยแกงเนาะ ที่บ้านเคยแกงก็จะกินเป็นแกงปลาช่อน แกงปลาช่อนใส่ผักสะเดาดิน หรือว่าแกงปลาหลิม ปลาหลิมเนาะ ที่บ้านเปิ้นจะฮ้องปลาหลิมเนาะ ปลาหลิม แกงใส่ อันนี้ผักขี้ขวงเนาะ ผักขี้ขวง ถ้าคนเหนือเปิ้นก็จะฮู้จักว่าเป็นผักขี้ขวง แล้วก็ใส่ผักบุ้ง เพราะผักขี้ขวงมันบ่เยอะเนาะ นี่นะคะ หรือว่าปลาช่อน ปลาช่อนแล้วก็สะเดาดิน บางคนเขาก็จะเรียกสะเดาดินนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ปลาก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ปลาหลิม ปลาหลิมหรือปลาช่อนนะ แล้วก็จะมีพริก พริกก็โขลกแล้วมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะขามเปียก แล้วก็จะมีมะเขือเทศ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาร้า นี่นะคะ นี่ค่ะ คราวนี้ก็เดี๋ยวรอหม้อเดือดก่อนนะคะ นี่นะคะ แกงส้มแบบบ้านๆ แกงส้มผักสะเดาดินกับปลาช่อน แล้วก็ใส่ผักบุ้ง พอน้ำเดือดเราก็ใส่มะขามเปียก แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกเตรียมไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวก็รอ แล้วสักครู่ อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะใส่ปลา ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาช่อน แต่คราวนี้เราก็จะใส่ปลาร้าไปก่อน ทีนี้เราก็จะใส่สะเดาดิน อย่าไปใส่นานนะคะ พอใส่แป๊บเดียวเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มันเดือดนะ เพราะว่าถ้าใส่นานแล้วผักมันจะเละนะคะ เพราะมันเละง่าย นี่นะคะ เสร็จแล้ว แกงส้มแบบบ้านๆ แกงส้มสะเดาดินใส่ปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มปลาช่อนใส่สะเดาดินกับผักบุ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ แกงส้มแบบบ้านๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะ สะเดาดินก็คือถ้าทางบ้านเขาก็จะเรียกผักขี้ขวง นี่นะคะ ปลาช่อนที่บ้านเขาก็จะเรียกว่าปลาหลิม ปลาหลิม แกงส้มปลาหลิมเนาะ แกงส้มปลาหลิมใส่ผักขี้ขวง ใส่ผักบุ้งนั่นนะคะ นี่ค่ะ